ทุกคนดูหน้านะคะ ผิวหน้าของพัดนะคะ ตอนเนี้ย หลังจากที่ใช้ครีมตัวหนึ่งค่ะ ที่ไม่เคยใช้ แล้วแฟนค่ะ แกรมเป็นคนใช้นะคะ แล้วก็ผิวเขานะมีปัญหาเยอะมาก แห้ง แล้วก็เป็นไม่ใช่แห้งธรรมดา แต่แห้งเป็นขุยแข็งแข็งแข็งมาก ซึ่งคุณพัดเคยใช้ microneedling ให้กับแกรมแล้วหน้าเขาดีขึ้น หลังจากที่ทำไป2ครั้งเนี่ย ผิวเขาก็จะเนียนขึ้น แล้วก็ความแห้งของผิวน่ะ มันก็จะดีขึ้นเยอะเลย แต่ก็ยังไม่ได้ดี 100% นะคะ ซึ่งแล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็กลับมาที่ออสเตรเลียใช่ไหม แล้วเขาก็ระหว่างที่รอครูพัดอะค่ะ เขาก็ไปซื้อไอ้เจ้าเซรั่ม เจ้าครีมค่ะ เป็นโลชั่นนะ ตัวหนึ่ง ซึ่งคือเขายังไม่ได้บอกครูหรอก แรกยังไม่ได้บอกนะคะ แล้วครูเห็นว่า เออ ผิวหน้าเขาดีขึ้นนะ หน้าเขาดูผิวสุขภาพดีขึ้น เนียนละเอียด แล้วก็ไอ้ความที่มันแห้งๆขึ้นมาตรงหน้าผาก ที่มันแข็งๆ ผิวแข็งๆ แข็งเรียกว่าคล้ายๆ ถ้ามองดูคล้ายๆกับไอ้นี่เลย อะไรนะ สะเก็ดเงินอะ คล้ายๆอย่างนั้นเลย แต่ไม่ใช่นะ ซึ่งแบบดูไม่ดีเลย แล้วก็ไปจ้ำห่อเลือดแบบเลือดง่ายนะคะ ออกเลือด เลือดออกง่ายเงี้ย ผิวบางแบบผิวแย่มาก พังมาก ทีนี้พอเขาใช้ไปเนี่ย ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาใช้ แต่ว่าก็ถามเขาว่า เออ หน้าเธอดีขึ้นนะ ทักไง แล้วพ่อแม่เขาก็ทักว่า เออ ผิวหน้าเธอดีขึ้นนะ นั่นแหละ ใช้อะไร ซึ่งครูพ่อแม่เขาถาม ครูก็ไม่ได้สนใจหรอก ไม่รู้ว่าจะดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันไม่ได้สนใจ แต่สังเกตแล้วก็รู้สึกว่า เออ หน้าเขาดีขึ้นจริงอะ ก็เลยวันนี้ก็เลยแอบเอาเขามาใช้ แล้วรู้สึกว่าดูหน้าดิ คือมันนุ่มมาก นุ่มเนียนเงา เห็นปะ ลองใช้ครั้งแรกแล้วดีมาก ดูสิ หน้าเนียนผิวดี แล้วก็ดูผิวละเอียด เหมือนเธอกินคอลลาเจนไปแล้ว 20 กระปุก แบบนั้นเลย จริง เออ มันคืออะไร เดี๋ยวครูจะเอาให้ดูนะคะว่ามันคืออะไร มันคือ acid มันคืออะไรนะ lactic acid lactic acid ค่ะ เออ 20% นะ ไปหาซื้อกัน ใครอยู่ที่ประเทศไหนก็ซื้อได้เลย อยู่ที่ไทยก็ซื้อที่ไทย lactic acid 20% นะคะ เอามาลองใช้ แต่ว่าเวลาที่ใช้เนี่ย มันจะยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่ที่หน้านะ เพราะว่ามันจะทำอะไร มันจะไปผลัดเซลล์ผิวเก่าให้ออกไป แล้วก็สร้างผิวใหม่ที่แบบค่อยๆนะ ค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่าเขาก็ทำงานของเขาเต็มที่ เออ ดังนั้นห้ามใช้ทุกวัน นี่ก็พัดใช้ครีมโลชั่น เป็นโลชั่นนะคะ นี่นะคะก็คือ Lactic acid นะคะที่ครูพัฒน์บอกไปนะคะ ก็คือใช้จริงๆ แล้วถ้าหากว่าใครแบบผิวแพ้ง่ายหรือว่าบอบบาง sensitive ก็ให้ใช้แค่ 10% อันนั้นจะใช้ได้ทุกวัน แล้วก็ไม่ทำให้ระคายเคืองนะคะ เพราะอันนี้เขาแรงแรงดังนั้นใช้ได้ไม่ทุกวันนะคะอาจจะใช้ 3 วันครั้ง 2 วันครั้งนะคะ ก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนะคะ ช่วยในเรื่องของคนที่เป็นฝ้าจุดด่างดำผลัดเซลล์ผิวนะคะทำให้ริ้วรอยเนี่ยมันดีขึ้นเพราะมันผลัดเซลล์นะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีฝ้ามีริ้วรอย ก็ใช้ตัวนี้มันจะเห็นผลดีนะ ผิวแห้งพวกนี้นะแล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะกับผิวก็คือว่าถ้าอยากให้มันแบบ smooth ใช้ได้ทุกวันอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ผิวสวยด้วยเนี่ย ก็ใช้แค่ 10% ก็พอ อันนี้มัน 20 นะคะวันนี้ก็ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ ไม่ได้เป็นนักรีวิวอะไรเลยไม่ใช่นะคะ แต่ว่าอันนี้ใช้จริงแล้วก็ว่าถ้าชอบใช้อะไรดีก็ชอบมาบอกต่อนะคะ